ก่อนอื่นนะครับต้องแจ้งให้ทราบก่อนนะครับว่ารถรุ่น MU สี่เก้าศูนย์สอง นะครับคันควบคุม PTO นะครับคันควบคุม PTO นะครับซึ่งอยู่ด้านท้ายรถนะครับแล้วก็เป็นตัวเลือกนะครับตำแหน่งว่าจะใช้รอบ ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีหรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับจะอยู่ด้านหลังนะครับส่วนแถบนะครับบอก สเต็ป PTO นะครับหรือจังหวะ PTO นะครับก็จะอยู่ด้านขวามือนะครับใกล้นะครับชิดกับบังโคลนนะครับด้านขวานะครับบังโคลนหลังนะครับก็จะมีนะครับสองสเต็ปนะครับเช่นกันนะครับก็คือห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีกับเจ็ดร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับส่วนตรงกลางก็จะเป็นเกียร์ว่างนะครับ รอบ PTO นะครับที่ใช้ในรถรุ่นนี้นะครับก็จะเหมือนกันนะครับกับรถตระกูลซีรีส์ L นะครับก็เป็นรอบ PTO ที่สองสเต็ปเหมือนกันนะครับ นะครับส่วนการปรับตั้งนะครับ รอบที่จะใช้งานที่เราต้องการเลือกใช้นะครับจะต้องไปนะครับ ปรับตั้งนะครับเลือกใช้นะครับที่คันโยกเหลืองๆนะครับด้านหลังรถนะครับเดี๋ยวจะมาดูวิธีเลือกใช้กันนะครับ อย่างที่กล่าวไว้นะครับการเลือกใช้นะครับรอบนะครับที่ ต้องการใช้กับเพลา PTO นะครับไม่ว่า ห้าร้อยสี่สิบ รอบต่อนาทีหรือ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับท่านนะครับจะต้องมานะครับเลือกนะครับที่คันโยกนะครับเลือกจังหวะนะครับว่าต้องการใช้รอบที่เท่าไหร่นะครับ ก็จะมีอยู่สองสเต็ปนะครับการที่ผลักไปหน้านะครับก็จะเป็นนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาทีนะครับ กดลงมาหนึ่งจังหวะนะครับก็จะเป็นจังหวะว่างนะครับนะครับก็จะเป็นจังหวะว่างนะครับและเลื่อนลงนะครับต่ำสุดนะครับก็จะเป็นก็จะเป็นจังหวะขับเคลื่อน PTO นะครับห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับก็ท่านจะต้องเลือกก่อนนะครับถึงจะ ไป ควบคุมนะครับคันเข้าเกียร์ PTO ที่จะใช้ในการปั่นนะครับโรตารี่เครื่องตัดหญ้าหรือเครื่องหว่านปุ๋ยนะครับ และเมื่อท่านนะครับเลือกจังหวะนะครับคันเข้าเกียร์ PTO ด้านหลังแล้วนะครับที่รอบที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อมานะครับท่านก็จะต้องไปใช้นะครับคันควบคุมนะครับที่อยู่ด้านซ้ายคนขับนะครับเป็นคันเข้าเกียร์ PTO นะครับคันเข้าเกียร์ PTO นะครับก็จะมีอยู่สองตำแหน่งนะครับนะครับก็คือตำแหน่ง off นะครับก็คือตำแหน่งปิดนะครับแล้วก็ตำแหน่ง on นะครับก็จะมีรูปเฟืองนะครับคือโรตารี่นะครับหรือเพลา PTO นะครับเริ่มทำงานนะครับย้ำนะครับท่านจะต้อง เข้านะครับคัน ควบคุมคันนี้ก่อนนะครับถึงจะทำการใช้เพลา พี ที โอ ได้นะครับการใช้เพลา พี ที โอ นะครับท่านต้อง เข้าใจนิดนึงนะครับว่ารถรุ่นนี้นะครับเป็นระบบคลัตช์แห้งสองแผ่นนะครับคลัตช์ขับเคลื่อนและคลัตช์ พี ที โอ นะครับก็จะแยกกันนะครับเมื่อท่านเหยียบคลัตช์นะครับ คันควบคุมนะครับเข้าอยู่นะครับ ตัวเครื่องตัดหญ้านะครับหรือเพลา พี ที โอ นะครับก็จะทำงานทันทีนะครับนะครับกรณีท่านสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับก็ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับก็ให้อยู่ในตำแหน่ง off นะครับคันเข้าเกียร์ พี ที โอ นะครับการเข้าคัน พี ที โอ นะครับก็โดยการนะครับ สับเลื่อนมาด้านหน้านะครับ นะครับสับเลื่อนมาด้านหน้านะครับก็จะเป็นอยู่ในตำแหน่งที่นะครับเพลา พี ที โอ นะครับทำงานแล้วนะครับนะครับต้องการปลดนะครับก็ดึงไปด้านหลังนะครับ ดึงไปด้านหลังนะครับก็เพลา พี ที โอ นะครับก็จะหยุดทำงาน ขอสรุปนะครับโดย คร่าวๆนะครับว่านะครับแถบ พี ที โอ นะครับบอกตำแหน่งนะครับกับคันเข้าเกียร์ พี ที โอ นะครับจะอยู่คนละจุดกันนะครับส่วนคันเข้าเกียร์ พี ที โอ นะครับก็จะมีสามจังหวะนะครับ จังหวะนะครับดันขึ้นสุดนะครับก็จะเป็นเจ็ดร้อยห้าสิบรอบต่อนาทีนะครับของการหมุนของเพลานะครับดึงลงไปอีกตำแหน่งหนึ่งนะครับก็จะเป็นตำแหน่งว่างนะครับก็คือตำแหน่ง กลางนะครับว่างนะครับ พี ที โอ ไม่เข้านะครับแล้วก็ดันลงไปด้านล่างนะครับก็จะเป็นรอบจังหวะห้าร้อยสี่สิบรอบต่อนาทีนะครับของรอบหมุนนะครับของเพลา พี ที โอ นะครับ แล้วก็ฝากเพื่อนๆนิดนึงนะครับกรณีนะครับ คันควบคุมนะครับด้านซ้ายมือนะครับคันเข้าเกียร์ พี ที โอ นะครับถ้าอยู่ในตำแหน่ง on นะครับ ถ้า เกิดนะครับ safety นิรภัยนะครับของคันควบคุมเสียนะครับเครื่องยนต์นะครับก็จะสตาร์ทติดทันทีนะครับแล้วก็นะครับอยู่ในตำแหน่ง on นะครับ อ่านะครับแล้วก็ตัว พี ที โอ จะทำงานทันทีนะครับไม่ว่าจะปั่นเครื่องตัดหญ้าอยู่หรือจะปั่นนะครับโรตารี่นะครับหรือจะปั่นเครื่องอัดฟางนะครับกรณี safety ตัวนี้เสียนะครับ safety start นะครับ เครื่องยนต์นะครับสตาร์ทติดขึ้นมานะครับอุปกรณ์ก็จะหมุนทันทีนะครับเนื่องจากนะครับ อย่างที่ว่านะครับก็จะเป็นคลัตช์แห้งสองแผ่นนะครับแยกกันทำงานระหว่างคลัตช์เครื่องยนต์กับคลัตช์ พี ที โอ นะครับวันนี้นะครับก็ต้องนะครับขอนะครับลาเพื่อนๆนะครับ ไปก่อนนะครับสำหรับนะครับการใช้เพลา พี ที โอ นะครับเครื่องตัดหญ้านะครับหรืออุปกรณ์ หลังนะครับอื่นๆนะครับของรถรุ่น MU สี่เก้า นะครับ เดี๋ยวนะครับ หากนะครับท่านได้รับชมแล้วนะครับช่วยนะครับกดไลค์นะครับกดติดตามด้วยนะครับเราจะนำเสนอคลิปดีๆให้ท่านได้รับชมในครั้งต่อไปนะครับในส่วนของ จุดอื่นๆนะครับของรถรุ่น MU สี่เก้า นะครับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนไปก่อนนะครับก็สวัสดีครับ